ไปดูกันว่าร้านเทียนเทียนซีฟู้ดของเรามีสวัสดิการพื้นฐานให้พนักงานอย่างไรบ้างครับทำไมลูกค้าชมบริการเราดีมาก เพราะเราดูแลพนักงานของเราเป็นอย่างดีครับ แต่คุณรู้ไหมชีวิตของพนักงานเบื้องหลังเป็นยังไงบ้าง ที่นี่มีสวัสดิการฟรีที่พักและอาหารสามมื้อ แล้วเราเช่าหอพักให้อีกสองตึก รองรับได้มากกว่า ห้าสิบถึงหกสิบ คน แยกโซนชายและหญิงชัดเจน มียามและรปภรักษาความปลอดภัยให้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ชุดขึ้นนอนครบ เตียง หมอน ผ้าห่มอื่นๆฟรี ทุกคนจะได้อยู่ร่วมกันอย่างอบอุ่นสบายใจ เพราะสำหรับเราไม่ใช่แค่ลูกค้าเท่านั้น แต่พนักงานก็สำคัญเหมือนคนในครอบครัวสำหรับพนักงานที่ตั้งใจขยัน เรามีเงินโบนัส รางวัล วันหยุดพิเศษ รวมถึงกิจกรรมเล็กๆ ในช่วงเทศกาลคติประจำใจของเราก็คือความสุขของพนักงานก็คือความสุขของลูกค้าครับพอดีมีพนักงานมาใหม่เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันครับ
ที่นี่สวัสดิการดีมากเลยครับผมมีที่พักฟรีแล้วก็อาหารสามมื้อให้พนักงานครับผมอ่าอยู่ที่นี่ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคครับผม พนักงานที่นี่ก็เป็นเป็นกันเองครับเหมือนเป็นพี่เป็นน้องไม่แตกแยกเลยครับไม่มีทะเลาะวิวาทอะไรเลยครับผมถือว่าโอเคมากเลยครับเหมือนเป็นครอบครัวส่วนหนึ่งของผมเลยครับผม
นอกจากบริการลูกค้าการทำให้พนักงานมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น คือหัวใจสำคัญของเทียนเทียนซีฟู้ดครับเพราะพนักงานมีความสุขบริการที่ออกมาก็จะดีที่สุดครับเชิญคุณมาสัมผัสวัฒนธรรมแบบครอบครัวของเทียนเทียนซีฟู้ดครับแล้วคุณจะรู้ว่าความสุขเกิดขึ้นที่นี่